ก็คือว่าเอ่อเห็นไหมครับเราค่อนข้างได้สินค้าที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นวันนี้จริงๆสาธิตเอาแค่ตัวเดียวก็พอก่อนนะครับ เราคงจะใช้เวลากันไม่มากนะครับอ่ามาดูกันอย่างกรณีของคุณสมบัติเนี่ยนะครับที่เป็น ยกตัวอย่างเอาแค่ตัวนี้เนาะเนาะนะครับใคร คือในเรื่องของเรามีอันนี้ก็เป็นทั้งยาสีฟันทั้งอะไรต่างๆ อย่างเออันนี้ก็เป็น Eliminator Mouthwash นะครับมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
สี่แถมหนึ่ง
นะสี่แถมหนึ่งด้วยแล้วก็นะครับคุณสมัครใหม่เก้าสิบคะแนนก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอคะเดือนที่แล้ว
สี่แถมหนึ่ง
ได้ไหมเดือนนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้
ไม่ได้เนี่ยเดือนนี้ได้เหรอสี่แถม
เดือนนี้ได้
ได้
หนึ่ง
เดือนนี้
น่าจะได้อยู่นะ
ต่อ
ต่อไปอีกเดือน
ครับต่ออ่ะเขาต่อให้อ่ะนะครับ
อ๋อ
สี่แถมหนึ่ง
ไม่เห็นรู้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่า
พันเดียว
ในในความที่ปกติเนี่ยเราใช้ถ้าเราใช้ของท้องตลาดนะครับ เราใช้ของท้องตลาดเนี่ยนะครับ เป็นไงฮะเราจะสังเกตเห็นว่า มันจะเผ็ดถ้าเป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับ
แสบลิ้น
มันซ่า
แสบลิ้น
แสบลิ้น
แสบลิ้นใช่ไหมแสบลิ้นเผ็ดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคแป๊บนึงนะ
โชว์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกลิสเตอรีนคอเกต
อ่ะรู้ด้วยรู้ด้วย
น่าจะเป็น
อ่านะครับก็คืออย่างอย่างกรณีเนี่ยคือเพราะว่าอะไรฮะของท้องตลาดจะมีอะไรฮะ
แอลกอฮอ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เรารู้ครับคือเพราะว่าแอลกอฮอล์เขาบอกว่าเป็นการเป็นฤทธิ์ของการกำจัดฆ่าเชื้อโรคแต่ว่าเวลาเราอมแอลกอฮอล์ในปากมันทำลายเยื่อบุใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับมันจะรู้สึกเผ็ดๆนะฮะฉะนั้นนะครับนี่ก็อ่านเอาให้ดู <laughs> นะครับฉะนั้นนะครับต่อมาเนี่ยก็คือว่าถามว่ากรณีของของน้ำยาบ้วนปากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือสิ่งหนึ่งเนี่ยเรามาดูกันในการสาธิตของสินค้ามันนะครับ อันนี้ กลิ่นแรงๆในกลิ่นอะไร กลิ่นแรงๆ
หอมกระเทียม
หอม
หอมกระเทียมใช่ไหมฮะเวลาเรากินเนี่ยส่วนใหญ่อาหารไทยเราเจออย่างนี้ตลอดถ้าขาดสองตัวนี้ไปรสชาติไม่เข้มข้นเลยนะครับแต่ว่าพอกินพอกินสองตัวนี้ทีไรก็ต้องบางบางทีพนักงานออฟฟิศเป็นไงฮะต้องเตรียมยาสีฟันแปรงสีฟันคือแปรงฟันกันทุกวันนะครับซึ่งทีนี้นะครับอย่างกรณีของยาสีฟันเราเนี่ยคุณสมบัติคือเขาเรียกว่าไงฮะไม่มีสารขัดฟันที่เรียกว่าไม่มีฟลูออไรด์
ใช่
นะครับเพราะฟลูออไรด์เป็นสารพิษตกค้างในร่างกายในต่อต่อเคลือบฟันถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแม้กระทั่งของความความเข้มข้นเราเนี่ยนะครับก็สูงนะครับประสิทธิภาพคือดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอ่ออนูของมันก็ละเอียดมากนะครับยาสีฟันแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของยาบ้วนปากนะครับเรามาดูการสาธิตกันอย่างเช่นอันนี้นะครับทีแรกยกเอาถือมาพี่คุยกับพี่ทำกับข้าวหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะใครอยากเป็นคน test ครับขอขออาสาสมัครเอาที่แบบไม่เคยไม่เคย
ไม่
มีไหม
กินกระเทียม
อ่ะไม่เป็นไรฮะมามา test นะฮะ
ไม่กินกระเทียมก็ลองดู
อ่ะต้องลองลองดูฮะใครก็ได้
ยังไม่
มีไหม
ยังไม่เชิญ
มาพี่มา
ได้ได้
ออกมาเลยฮะขอเสียงปรบมือหน่อยพี่เม้งอ่ะพี่เม้งนะครับ
กินได้เลย
คือคนเดียวเดี๋ยวฮะถ้าคนเดียวเดี๋ยวหาว่า
ไม่ได้กิน
เขาเรียกอะไรถ้าถ้าคนเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหาว่าเตรียมกันหรือเปล่าอ่ะขอชื่ออะไรนะครับ
วันเชิญค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญครับอ่ะขออีกคนหนึ่งนะครับขออีกคนหนึ่ง
วันเชิญ
เอาแบบแรงๆเลยนะครับ คือทีนี้เนี่ยนะครับในส่วนของกรณีเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยทั้งน้ำยาบ้วนปากเลยเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างคนหนึ่งจะเป็นกระเทียมอีกคนหนึ่งจะขอขอเป็นหอมแล้วกันเนี่ยก็มาแล้วนะฮะเอาเป็นน้ำหนัก นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบีบอย่างนี้กัน อ่าจะให้อมเลยนะครับให้กินเลยนะฮะ
เอาอม
<laughs> ตกใจ นะครับอ่าปิดอย่างนี้คือกลิ่นจะแรงมากนะครับแล้วก็ ไม่ต้องตกใจเนาะนะครับไม่ต้องตกใจ
ปิดนี่เขาปิดแอร์แพลว
ไม่ต้องตกใจ
มันอึดอัดอะงั้นเปิดประตูเลยไหม
อ่ะ นะครับกลิ่นจะแรงมากฮะ อันนี้หอมครับอ่ะขอหลังมือครับขอหลังมืออ่าเอาหลังมือเลยนะครับอันนี้คือเป็นการเทสให้ดูจากหลังมือนะฮะให้แบบเห็นจากความรู้สึกกันแล้วกัน
มันอึดอัด มันอึดอัด เอออย่างนี้ดีกว่า
อ่ะดมดูครับว่าใช่ไหม <laughs> นะครับโดนโดนนะฮะโดนไปละหนึ่งนะครับอ่ะของพี่เม้งจะเป็นกระเทียมนะครับ ขอเป็นกระเทียมแล้วกัน
จริงจัง
อ่ะตรงนี้ คือวันนี้เรามาเล่นอะไรกันไม่รู้เนาะเล่นแบบแปลกๆอ่ะ ห้องนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นกระเทียมและหอม
เริ่มเปิดประตูเนี่ย
อ่ะดมครับใช่ครับใช่ไหมฮะกลิ่นแรงไหมกลิ่นแรงมากฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งหนึ่งคือว่าแต่ทีนี้ครับพอกรณีน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจะค่อนข้างเป็นไงครับ
ประตูอากาศออกแล้ว ดับได้สนิทเลย
เข้ม นะครับ
ดับกลิ่นได้สนิท
คือทีนี้เรามาดูกันนะครับ มันยังไม่
เออจัดสิ
อ่ะกรณีประสิทธิภาพน้ำยาบ้วนปากของเราเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งเนี่ยสีมันจะไม่สีมันไม่ใช่ไม่ใช่สีแอลกอฮอล์สีออกแนวแอลกอฮอล์นะ
เอาแรง
นะครับแต่มันจะเป็นคือเขาเรียกว่าเป็นกรณี
ก็
อ๋อมันไม่ถึง
กลัวไม่แรง
อ๋อเอาไว้แรงๆใช่ไหม <laughs> อ่ะนะครับของเราเนี่ยนะครับคือหนึ่งเวลาเราอมไปมันจะไม่เผ็ด นะครับเพราะเพราะมันจะไม่เผ็ดเลยมันจะเป็นเหมือนกับอมน้ำเปล่าเลยขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งประสิทธิภาพของมันคือสามารถดับกลิ่นทุกรูปแบบนะครับ
ใช่
เวลาเราแปรงฟันก็น้ำยาบ้วนปากด้วยจะได้ดูแลได้หมดใช่ไหมครับมันจะเป็นการดูแลถึงช่องเหงือกได้ด้วยในตัวอ่ะพี่
อืม
เหมือนไม่ใช่
ดมแล้วใช่ไหมครับอ่ะลองให้ทุกคนดมดูฮะลองให้ทุกคนดมดู
ลอง
<laughs> กล้าดมไหม
ไม่
ทำไหม
เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรอ่ะนะครับพี่ลองเช็ดครับเอาลองมาเช็ดเลยนะฮะ อ่ะลอง ลองเช็ดครับแล้วลองดมกลิ่นอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวไปที่บ้าน
อ่ะลองเช็ดดูครับแล้วลองดมกลิ่นดูเอาเอาอีกครั้งไหมฮะเอาอีกทีไหม อ่ะลองเช็ดดูครับเช็ดทั่วๆครับแล้วดมกลิ่นว่ามันมีไหมครับ มีตกค้างหลงเหลือไหม
อืมไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยเห็นไหมครับเอาสุดยอดไหม
อืม อืม
ปรบมือหน่อยเลยครับนี่คือเป็นหนึ่งหนึ่งวิธีการในการที่เราไปสาธิตนะครับให้เขาดูได้
อ๋อแล้วแล้วงี้ต้องสาธิตเปรียบเทียบไหม
หายหายเกลี้ยง
อ่าถ้าสาธิตเปรียบเทียบไหมครับต้องมีฮะ
อืม
คือถ้าเขามีอยากรู้ไงครับบางคนอยากรู้สาธิตเปรียบเทียบอ่ะลองมาดูครับอีกข้างนึงพี่ขออีกข้างนึง นะครับอันนี้คราวนี้พี่เอานี้มั่ง
หอม
อืมเปลี่ยนกันฮะ แบบหนักๆเลยนะครับแล้วก็
จัดเต็ม
กระเทียม
จัดเต็ม
อ่ะอันนี้กระเทียมเลยฮะ อีกข้างหนึ่งนะข้างนี้ไหมข้างนี้นะครับข้างหนึ่ง
ดมก่อน
ดมก่อนนะครับใช่หรือเปล่าใช่กลิ่นมันหรือเปล่า อ่ะนะครับก็เอาลอง
ดมก่อน
อ่ะลองมาเช็ดดูครับ คือเช็ดแล้วก็ต้องต้องให้แห้งก่อนนะครับคือถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของมันอยู่แต่ถ้าเราแห้งแล้วเราลองดมอีกทีหนึ่งว่ากลิ่นมันจะนี้ไหมนะครับ
ถ้ามันเป็นแอลกอฮอล์
ปกติเราต้องแช่ครับแต่ว่าปริมาณมันไม่พอแช่ให้เห็นนะครับเราเสียดายนะครับเราใช้นี้ดีกว่าประหยัดด้วย
ของแถมเราหาได้ไง
อ่ะมีไหมครับ
ยังเหลืออยู่
แห้งเร็วเหนอะอยู่
ยังเหลือ ไม่ก็บอกว่ายังเหลือกลิ่น
ยังเหลือ
อ๋อยังเหลือกลิ่นอยู่ยังมีกลิ่นอยู่ใช่ไหมครับกลิ่นยังมีอยู่นะฮะ
พี่พี่จะถาม
คือถ้ามันแห้งมันก็จะเป็นกลิ่นที่ติดนะครับเหมือนเราแปรงฟันเสร็จนะครับเหมือนกรณีเราแปรงฟันเสร็จถึงเราจะใช้ประสิทธิภาพของของตรงนั้น
กินแอลกอฮอล์กับไอ้นี่ผสมกัน
อืม
พี่จะถามว่าขวดเท่าไหร่ของเขาอะ
ก็ก็
แพงเหมือนกัน
แพงเหมือนกันนะฮะเป็นหลักร้อยเหมือนกัน
แค่น้อยเดียวนี่นะ
เอออันนี้อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้ขวดใหญ่
อันนี้ตัวยาอันนี้ของ
ขวดใหญ่มันแพง
ใหญ่มัน
ฟรี
ของแถม
สองร้อยกว่า
สองร้อยบาท
อ๋อ
ใช่ มีอยู่ใช่ไหม
มีนิดนึง
อ่ามียังมีอยู่นิดนึงฮะเพราะฉะนั้นคือยังไม่พอครับเรารับแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายเราด้วย
เพราะว่า ก็จะเอาเดนทิสเต้อยู่สองอันก็สองร้อย
อืม
ในการซึมซับอ่ะเอาให้แก้ครับอ่าอันนี้ก็แบ่งกันเหลือเหลืออันเดียวเหลือสำลีอันเดียว
อืม
นะครับจะได้เช็ดเช็ดให้ทิ้งจะได้ไม่มีกลิ่น นะครับ
อันนี้ก็
อ่ะ
อันนี้ก็ได้
ของครับมือ ดับกลิ่นได้หมดจด
แสดงว่า
ขนาดอันนี้เช็ดไปแล้วรอบนึงก็ยังไม่มีกลิ่นถูกไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
เช็ดแล้ว
อืม
ไม่มีหายเกลี้ยง
ขนาดทิ้งช่วงไว้แล้วอะทิ้งเวลาไว้
หายยังครับพี่
ด้านนี้หายแล้วแต่ด้านนี้ รู้สึกว่าพอแห้งมันหลงเหลือนิดๆแต่ต้องอีกที
อืม อ่ะ ด้านของเท่ากับว่าตอนนี้คือด้านถ้าสัมผัสคือด้านของตัวนี้หายยังฮะ หายยัง
หาย
อ่ะด้านนี้ยังมีอยู่เหลืออยู่ไหม
ไม่เหลือไม่มี
ไม่
หายละ
ไม่
ไอตัวนี้ยังเหลืออยู่ไหม
อันนี้ยังเหลือ
เหลืออยู่อ่ะแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วไม่มีเหลือเลยกลิ่นสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
สุดยอด
ปรบมือหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหนะครับเนี่ยครับคือประสิทธิภาพของมันฮะคือคือค่อนข้าง เขาเรียกว่าแล้วราคาก็ไม่ได้แพงด้วยถูกไหมนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยใครสูบบุหรี่จัดๆส่วนบ้านบางคือจริงๆนะมันไม่ใช่แค่สูบบุหรี่อันนี้คือก็ เอ่อปกติเราจะชินกับเรื่องของอะไรฮะ น้ำยาบ้วนปากเอ้ยไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากดิเราจะชินกับอะไรครับคือตัวของสเปรย์
สเปรย์
หรือไม่ก็หมากฝรั่ง
อืม
เวลาคนที่แบบว่าดื่มเยอะๆดื่มแล้วกลับบ้านเอาโทษทีย่องเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็กรณีแบบว่าเออไปทำเออเขาเรียกไงดีสูบบุหรี่จัดๆอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วเขาจะไปต้องพบกับลูกค้า นะครับเชื่อไหมครับแค่ตัวยาสีฟันกับหรือไม่ก็ตัวน้ำยาบ้วนปากอย่างเดียวดับกลิ่นได้หมดเลย สุดยอดไหมอย่างกรณีไปที่หาดใหญ่นี่แชร์ส่วนตัวนิดนึงนะครับวันนั้นไปหาดใหญ่แล้วมีคนนึงเขาบอกว่ามานั่งฟังก็คือไม่เชื่อนะครับก็คือแล้วเขาเป็นคนสูบบุหรี่จัดนะครับก็เขาพอดีว่าอยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพเป็นไงก็คือไปดูดโทษนะครับไปโดดไปดูดแบบว่าดูดเต็มเหนียวเลยครับเอาแบบกลิ่นแรงๆเลยบุหรี่นะครับเสร็จปุ๊บก็มาอมกลับมาแล้วขออม นะขออม
อมขวด
พอขอ
อมทั้งขวดเลย
อมแม่อมน้ำยาบ้วนปากไว้ <laughs> อ่ามีมุกนิดนึงนะนะครับก็ทีนี้พออมเสร็จปุ๊บเชื่อไหมครับ เขาได้เขาเขาก็คือว่าเปิดใจทันที คือกลิ่นไม่เหลือเลย ยกเว้นกลิ่นติดเสื้อ แต่กลิ่นในปากเขาไม่เหลือเลยนะครับ ในเรื่องของน้ำของของกลิ่นบุหรี่ต่างๆ นั่นนะครับคือความสุดยอดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็เปิดใจแล้วก็ตัดสินใจสมัครธุรกิจปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับกับสินค้านี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆนิดนึงนะแค่นั้นเองที่เราสามารถไปสาธิตได้แต่จริงๆเราสามารถสาธิตได้อีกเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่อง product training ไปลงติดต่ออีกนิดนึงนะครับททีนี้ดีกว่านะครับเอาล่ะ
ถ้าอย่างนี้เราสามารถเอามาใส่เป็นขวดสเปรย์แล้วเราฉีดเสื้อเราได้ไหม
ใส่สเปรย์ฉีดเสื้อฉีดเสื้อเราใช่ไหมครับได้
เขาบอกว่ากลิ่นมันติดอยู่
ดับกลิ่น
กลิ่นมันติดอยู่
ใช่ไหมถ้าฉีดเสื้อมันก็น่าจะหายเหมือนกันหรือเปล่า
อ่า ฉีดเสื้อหายเหมือนกันอ๋อได้ถ้าถ้าเป็นสเปรย์ฉีดเสื้อนะครับก็ได้ครับ ก็ลองดูต้องลองดูฮะผมว่ามันน่าจะได้เพราะว่ากลิ่นมันคือถ้ากลิ่นกลิ่นบางทีมันเป็นเป็นกลิ่นติดเสื้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเนื้อผ้าเนาะแต่มันต้องลองเพราะว่าบางเขาบอกว่าเอ่ออย่างอย่างอย่างมีทีมงานที่คนหนึ่งที่หาดใหญ่เหมือนกันเขาก็บอกว่าอะไรนะ อ่าเขาใช้เนี่ยใช้ได้ทุกช่องทุกช่องปากทั้งปากบนและปากล่างเป็นผู้หญิงที่พูดนะครับ <laughs> อ่า
เออใช่ใช่ใช่ทีมมาเลยเขาก็บอกเหมือนกัน
นะครับ อันนี้ นะครับดับกลิ่นได้แบบกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าประสิทธิภาพเราต้องลองหลายๆแบบเผื่อจะมีประสบการณ์มาแชร์กันหลายๆมุมนะฮะอ่ะโอเค
ไหนๆก็ซื้อแล้วต้องใช้ทุกอย่าง
นะครับ อ่าใช้ทุกอย่างนะครับ
เช็ดเช็ดสิวด้วย